ครั้งล่าสุด คู่ที่สอง หญิงคู่เฉินเฉินเจียยี่ฟานเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกครั้งล่าสุด
Antonin, you choose black, pocket red. Red.
อืม
นะคะ
Red it is.
เป็นทีมหญิงไทยกันนะครับ ในศึก Uber Cup ครั้งนี้ครับ อา
อื ม โฟร์แฮนด์ ฟันครอสลงไปค่ะ
Service over. One all.
อืม ออกนิดเดียวครับ
อืม จะให้สั้นๆเลยค่ะ
Five two. Yeah, you want the doctor? Doctor on court? You want to stop? Okay. Chen, Chen. You retired. Okay.
อืม เหมือนน้องเมย์
Okay. Yeah. Yeah, of course, yeah.
บอกอัมพายว่า
ตีไม่ไหวครับ
เจ็บหัวไหล่ค่ะ แล้วก็เลยไม่ตีแล้วค่ะ ถอนตัวค่ะ
อื้อฮือ
Thailand retired.
นะ
Match won by China, five two.
ต้องเข้าใจนะ เพราะบางทีถ้าไม่ไหวจริง ๆ อะ คืออย่างน้อย เรารู้แล้วว่าซ้อมน้อย
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วมาที่นี่เนี่ย โอ้โฮ ถ้าจะบอกว่าไม่ได้ซ้อมดีกว่า
ใช่ แล้วก็เนี่ยคือการลงสนามครั้งแรกเลยจาก จากที่โอลิมปิกอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยเรื่องสภาพร่างกายด้วยที่ต้องทำให้ไม่เสี่ยงกับอา อาการบาดเจ็บ
เออ
หรือว่าตอนนี้น้องเมย์ร่างกายเป็นยังไงบ้างอะนะคะ ก็ไม่มีใครรู้เหมือนที่ตัวน้องเมย์เองค่ะ
ครับ ใช่ ฟีลลิงการซ้อมกับลงมาแข่งขันมันต่างกันด้วย
ค่ะ
พอได้ทำการแข่งขันปุ๊บเนี่ย แค่ไม่กี่คะแนนพอรู้แล้วเนี่ย ก็ขอดีกว่าเพราะไม่งั้นมันยังมีอีกหลายรายการอยู่ข้างหน้านะ
ค่ะ ใช่ค่ะ